สวัสดีนักเรียนครับ วันนี้ครูจะมา พูดถึง ข้อสอบปลายภาคนะครับของ วิชาภาษาไทยม.6 นะครับว่าเราจะออกเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครูจะ มาพูดคร่าวๆนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็มีไม่กี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ข้อสอบ นะครับ ปลายภาคนะครับ นะ ส่วนที่1นะครับเป็นข้อสอบปรนัยนะครับ นะ ข้อสอบปรนัยนะครับ จะมีทั้งหมด16ข้อ นะครับ นะจะมีข้อสอบทั้งหมด16ข้อ นะครับ เป็น วรรณคดีนะครับ เรื่อง กาบ เฮเรือนะครับ10ข้อ 10ข้อนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะออกนะครับ วรรณศิลป์ นะครับ โดยวรรณศิลป์แยกเป็นอะไรบ้างเป็นภาพพจน์ นะครับ ภาพพจน์ก็เป็นอะไรล่ะอุปมา นะครับ อุปลักษณ์นะครับ2ออกส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหาจำได้ไหมว่ากาพย์เห่เรือเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น5ส่วนนะครับ1เห่เรือ นะครับชมเรือนะชมเรือขออภัยชมเรือ2ชมปลา นะครับ3ชมไม้นะครับ4ชมนกสุดท้าย เหควร นะครับโดยเนื้อหาเนี่ยนะครับตามที่ครูได้เกริ่นไปเลยนะครับ ชมเรือเนี่ย นะครับก็คือช่วงเช้า นะเช้า ปลานะครับช่วงสาย ไม้ นะครับช่วงบ่าย นกช่วงเย็นถึงค่ำ นะครับเหควร ดึก นะครับ เนื้อหานะครับมีแค่5บทเท่านั้นนะครับนอกจาก พูดถึงเนื้อหาภาพพจน์แล้วนะครับยังมีเรื่องของการเล่นคำ นะครับการเล่นคำแบ่งเป็นคำพ้องนะครับ คำซ้ำนะครับ ไปทบทวนมาว่า คำพ้องคำซ้ำเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับอะไรสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับ ด้านเนื้อหานะครับ ด้านเนื้อหาในเรื่องนี้นะมีพอสมควรนะครับมีอะไรบ้างล่ะการคมนาคม นะครับ การคมนาคมนะครับ วัฒนธรรมต่างๆนะครับ วัฒนธรรมนะ ประเพณีวัฒนธรรมเช่นการไว้ ทรงผม นะครับ ร้อยมาลัย นะครับ นะการแต่งกาย นะครับการแต่งกายทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ใน10ข้อ นะครับ ทั้งหมดนี้นะจะอยู่ใน10ข้อนะกาพย์เห่เรือนะครับอ่านบทประพันธ์ดีๆอันดับแรกเวลาเราทำข้อสอบวรรณคดีเนี่ย นะ1เราอ่านโจทย์แล้ว2เราต้องแปลบทประพันธ์ก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาถามเรื่องวรรณศิลป์เนี่ยลูกต้องรู้หลักเกณฑ์เรื่องวรรณศิลป์นะลูกทวนด้วยให้เอาสมุดนะครับ นะสมุดเรื่องที่เราเคยทำเรื่องขุนช้างขุนแผนมานะถ้าใครทำ mind map เองลูกจะทำได้ ถ้าลูกไม่ได้ลอกนะ mind map อันนั้นลูกจะช่วยลูกได้เลยนะครับ ต่อมาปรนัยอีก6ข้อนะครับ นะครูขอจำแนกออกไปเลยเนอะว่าออกเรื่องอะไรบ้างไม่ใช่ว่าครูจะออกแค่เรื่องประโยค นะข้อบกพร่องของภาษา นะหรือ แค่เรื่อง อื่นๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ